เนี่ยแล้ว
อยากฟังพี่ร้องเชฟบัคค่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วหลินร้องเชฟบะ
แต่ว่าปิดไลฟ์ก่อน
เชฟบะมาละ
ปิดไลฟ์ก่อนเหรอ
ไม่ได้จ้างมาไง จะคิดตังค์นะคะ
อ่ะยังไง
ไม่ค่ะ
ไม่ได้ค่ะเพราะว่างานกองเนี่ยมีแค่ชุดรอบชุดว่ายน้ำ prelim แล้วก็ final ถ้าคุณให้ฉันร้องเพลงวันนี้คุณต้องให้ค่าตัวฉัน
ก็ได้เธอไม่เอาก็ได้ก็ไปนั่ง
เอา1,000ค่ะ
เอานะ
อ่ะ1,000โอเค
ไม่ค่อยเห็นแก่เงินเลยลูกสาว
แกเงินเอาเขาใช้ไมค์นี้ร้องกันเหรอคะ
เล็กน้อยก็เอาเนาะ
ไม่
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
อันนี้พอ
เอาเสียงไหมเอาดนตรีไหม
ใช่ตัวนี้
เอา
สลับไมค์ก่อน
เอา auto-tune ด้วยค่ะ
เอาดนตรีช่วยหน่อย
เอาต้นจูนด้วยเหรอ
สวัสดีค่ะ แต่ว่าต้องให้1,000หนูนะคะ สวัสดีค่ะหลินมาลินนะคะ
เก็บเงินก่อนแป๊บนึงรอแป๊บนึงนะคะหลินเก็บเงินอยู่ค่ะ
หนูเป็น MissGrandThailand 2024 นะคะ
ค่ะ
ตอนนี้หนูอยากได้เงิน 1,000 บาทค่ะ เพราะอยากกินน้ำส้ม เอ้ยไม่รู้เวอร์ชันนี้
มาละ
ขึ้นยัง
น่ารักมาก
ขึ้นยังอ่ะ จะบอกว่าตอนไป Miss Grand International ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องขึ้นตอนไหน เชฟปะ คุณชอบไหมคะไหมคะผู้ชาย ชอบหญิงตรงไหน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 ลองเผยใจบอกหน่อยเถอะนะ เชฟปะ เอว26บวก35หน้าผากโหนกนูน บวกลบหารคุณคงรู้ดี รักน้องจริงอย่าทิ้งน้องนะ เชฟบ้าบ้าน่ารักไหมพี่เชฟแซนเดอร์โอ้โหเซ็กซี่น่าสูน่าสีอยู่ที่ชิคาโก เชฟบ้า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 เชฟบ้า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 
แบบนี้คือแปลว่า
เย้
ให้จบแปลว่าให้จบ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะคุณปอน
สัญญาณนี้มันแปลว่าให้จบได้แล้ว เขาเป็นการแบบจบตัวเองเหมือนตอนมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลเห็นไหมครับทุกคน เมื่อกี้นี้ ที่เราประกวดกันนะ ไม่ต้องคิดมากเลยแบบนี้ก็ได้มิสแกรนด์ไทยแลนด์มาแล้ว นะเพราะฉะนั้นบางอย่างเราทำได้ดี บางอย่างเราอาจจะไม่ได้เก่งมาก แต่ว่าสิ่งสำคัญเลยก็คือกล้าทำแล้วก็เต็มที่กับโจทย์ที่ได้รับนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือมีความสุขกับสิ่งที่เราได้ทำให้ทุกๆคนดูนะพี่บอกว่าอันนี้คือเคล็ดลับสำคัญของการที่เราจะได้เป็น Miss Grand Thailand ได้นะครับ ร้องเพลงได้ก็ดีแต่ไม่ได้แปลว่าถ้าร้องไม่ได้เลยในวันนี้เราจะไม่มีสิทธิ์ได้ตำแหน่งดีๆนะครับ ถ้าเรามีอย่างอื่นถูกไหม มานำเสนอให้กับพี่ณวัฒน์ อิสรไกรศีลนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ทุกคนสู้ๆเดี๋ยว รอคลิปร้องเพลงจากมิ่งขวัญจากบัวแก้วนะครับ ว่ายังไงแล้วก็เดี๋ยวจะมีการประกาศผลผู้เข้ารอบภูเก็ต Grand Voice นะครับผมพี่ปอนจะพยายามประกาศให้ได้ภายในพรุ่งนี้นะครับ เพื่อที่ว่าทุกคนจะได้เตรียมตัวนะ คนที่ผ่านเข้ารอบจะ
19 คนค่ะแต่ว่าวันนี้มา 18 น้องไม่สบาย
ได้ร้องในวัน final นะครับวันที่
อ๋อเข้ารอบไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวหนูเช็ค
15 นะ ต่อหน้าพี่ณวัฒน์นะครับผมก็เดี๋ยวมาบอกกันว่าจะเอาใครนะครับอ่ะวันนี้ขอบคุณมากพี่คิมอยากขึ้นพูดอะไรหน่อยไหมก่อนเราปิดไลฟ์
ก็ จริงๆไม่ได้อะไรเนาะก็จริงก็ต้อง ขอบคุณ19 ท่านนะครับวันนี้ก็ไม่สบายไปหนึ่งนะครับก็หวังว่าจะกลับมาอยู่กับกองทำกิจกรรมด้วยกันต่อไปอย่างพี่ปอนบอกครับวันนี้ทดสอบความกล้าของน้องๆไม่จำเป็นที่จะต้องเพราะมากหรือร้องไม่ได้หรืออะไรอย่าไปกลัวลูกเราจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อให้หนูมีความกล้าร้องกล้าแสดงแล้วเราจะได้เห็นตัวตนของหนูจริงๆว่า เราทีมภูเก็ตจะผลักดันหนูไปทางไหนดีนะครับไม่ต้องกลัวว่าร้องไม่ได้โอ้ยฉันไม่เพราะเลยไม่ต้องกลัวครับมันเป็นความกล้ามันเป็นตัวตนของหนูจริงๆที่พวกพี่ทีมภูเก็ตอยากเห็นหลังจากนั้นทีมพี่ก็จะพัฒนาหนูต่อไปเรื่อยๆนะครับอย่างพี่ปอนบอกหลินมาลินมนได้ทำไมพวกน้องจะมงไม่ได้ เฮ้ยยิ้มยิ้มยิ้มใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจนะครับเป็นกำลังใจพี่คิมเป็นกำลังใจให้แล้วก็เหลือเวลาอีกไม่นาน 4-5 วันนี้ก็สู้กันให้เต็มที่นะครับใครรู้สึกว่าไม่สบายใครรู้สึกว่าเหนื่อยก็บอกพี่เลี้ยงนะครับทางพี่เลี้ยงอยู่ฝั่งนู้นเราดูแลเต็มที่นะครับ ขอให้น้องสู้ว่าเดี๋ยวก็จะไปซ้อมแดนซ์กันต่อนะครับก็พี่ก็อยากให้หนูสู้จริงๆทีมภูเก็ตก็สู้กับหนูจริงๆเพราะฉะนั้นเราสู้ไปด้วยกันขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ก็ขอบคุณคุณครูทั้งสามท่านด้วยนะครับ ที่ วันนี้มาฟรีนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
1 2 3
โอเคนะครับก็วันนี้ขอบคุณทุกคนแล้วกันอยากจะบอกว่าเป็นปีที่ถือว่ามีคนร้องเพลงเพราะเยอะมากนะครับเซอร์ไพรส์มากๆเลยหลายคนก็ทำพี่บอลเซอร์ไพรส์มากนี่ถ้าเกิดว่าผู้เข้าประกวดเซตนี้เนี่ยอยู่ในปีที่แล้วที่เราทำ
บ๊ายบายค่ะ ครูคะ
T-Pop กันเป็นกรุ๊ปๆเนี่ยนะพี่บอลก็เชื่อว่าปีที่แล้วก็น่า จะแบบโอ้โหแบบไม่เหนื่อยมากแต่ว่าปีที่แล้วก็สนุกสนานปีนี้บอลเชื่อว่าโชว์เปิดของเราก็จะสนุกสนานเหมือนกันถูกไหมใช่ไหมโชว์เปิดเราจะดีมากๆนะครับก็ถือโอกาสได้คุยกับน้องๆผ่านไลฟ์แล้วกันเพราะว่าตั้งแต่เก็บตัวรอบนี้กลายเป็นว่าเรายังไม่เคยมีแบบ live talk
เพื่อทุกคน
เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับผ่านกันมา4 วันละใช่ไหม4 วันแล้วนะครับหลายคนก็เก่งมากนะครับหลายคน
ไปไม่ถึงฝั่งโน้นโทษทีนะคะไปไม่ถึงค่ะ
อาจจะ
มันมีเก้าอี้ตรงกลาง
ยังไม่ได้ มี โอกาสจะได้แสดงความสามารถมากเท่าไหร่นะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีก challenge หนึ่งนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นรอบชุดว่ายน้ำเนาะก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะวันนี้คนที่ถนัดร้องเพลงก็ได้แสงเยอะหน่อยพรุ่งนี้เราก็ไปสู้กันอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับไม่ต้องกลัวว่า เราทำอะไรไม่ได้เราทำอะไรได้ดีไม่กี่อย่าง จะทำให้เราไม่มีโอกาสนะครับก็อยากจะให้สู้กันไปนะสุดท้ายแล้ว ก็ไม่ได้ต้องการหาคนที่สวยที่สุดหรือร้องเพลงที่สุดนะครับหรือ ต้องแบบหุ่นดีที่สุดหรืออะไรก็แล้วแต่เขาหาคนที่มีองค์รวมแล้วก็มีความพร้อมใช้แล้วก็มีความเป็นแกรนนะเพราะฉะนั้นเดาให้ได้ว่า กองอยากได้อะไรนะครับแล้วก็พยายามที่จะดึงสิ่งที่ตัวเองมีแล้วก็ตัวเองเด่น นะ เอาออกมาโชว์สิ่งที่คิดว่าเรามีแล้วตรงกับโจทย์สิ่งที่เราคิดว่าเรามีแล้วตรงกับสิ่งที่กองประกวดตามหาเราก็พยายามดึงสิ่งนั้นออกมานะครับมันจะได้ มีความโดดเด่นอย่างหลินเองก็อาจจะไม่ได้มี body อะไรที่ สวยกว่าคนอื่นแต่ว่าหลินเองก็มีความโดดเด่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งอันนี้ก็ สำคัญนั่นแหละแต่ว่าพี่บอลก็ว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดของหลินคือเป็นคนมีความรับผิดชอบเป็นคนที่ตั้งใจทำงานเป็นคนที่รู้ว่าตัวเองมาเพื่อทำอะไรนะครับพี่บอลอยากจะบอกว่าก็อยากจะให้เอาตรงนี้ไว้นะครับ โอเคใครจะพูด ชุดว่ายน้ำพรุ่งนี้ 1 ทุ่มตรงนะครับที่จังซีรอนนะครับ
ไลฟ์เขาในไลฟ์เขาถามมาช่วยบอกเขาหน่อย
นะครับพรุ่งนี้รอบชุดว่ายน้ำเดี๋ยวเราเจอกันที่จังซีรอนนะครับฝากสำหรับคนดูทางบ้านด้วยนะครับพรุ่งนี้เข้าชมฟรีนะไปดูได้ฟรีๆเลยนะครับผมที่จังซีรอนใครอยู่ภูเก็ตนะครับแล้วก็ส่วนใครที่ ชมอยู่ทางบ้านก็
ชั้นไหน
ดูได้ที่แกรนทีวี
ชั้นไหนโซนไหนตังซีลอน
นะครับ ที่เดอะพอร์ตนะครับ ที่เดอะพอร์ตนะอ๋อตอนนี้น่าจะใช้ชื่อว่าเดอะเบย์นะครับ ก็คือตรงลานน้ำพุนะครับผมที่จังซีลอนก็เจอกันนะครับ1 ทุ่มตรงนะวันนี้ขอบคุณทุกคน
ชั้นไหนคะลานน้ำพุ
ชั้นไหน
ครับผมวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับปิดไลฟ์ได้เดี๋ยวเราไปซ้อมเต้นกันต่อเนาะ
ตรงเรือสำเภาอะค่ะ ตรงเรือตรงตังซีลอนเลย
งานเริ่มทุ่มหนึ่งนะครับพรุ่งนี้ รอชมได้เลยได้เลย
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
บอกลาก่อนบ๊ายบายก่อน
วันนี้ได้เห็นมุมหลากหลาย
จ้า
นะพี่อยากสังเกตอยู่ว่าแบบพฤติกรรมเป็นยังไงอยู่ก็
อ่า
เห็นเสน่ห์ของแต่ละคนนะมีเสน่ห์มาก
คุยนิดนึงคุย แล้วคุยอยู่เมื่อกี้คุยอะไรคุย
คุยนิดนึง
ก็พี่
เอายังไลฟ์ต่อเหรอ
ก็เราจะแบ่งหน้าที่กันพี่จะคอยดูด้านบุคลิก แล้วก็คอยแอบสังเกตพฤติกรรมต่างๆ จากมุมที่เผลอๆของน้องๆนะครับ ก็วันนี้เห็นเสน่ห์หลายคนมากก็ดีใจ แล้วก็เป็นตัวเองเรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยวพี่ก็จะ คัดสรรเพชรเม็ดงามของภูเก็ตส่งไปให้แกรนด์ไทยแลนด์ให้ได้นะครับ
จ้า ใช่
แต่ปีนี้รู้สึกชอบผู้เข้าประกวดมากเป็นปีที่รู้สึกว่าผู้เข้าประกวด มีศักยภาพมาก
โอเคนะคะ
ที่สุดของปีหนึ่งตั้งแต่จัดมาตลอด
ชิวๆสนุกสนุกนะดีดี
8 ปีที่ผ่านมานะครับ ก็ดีใจดีใจที่น้องๆมาร่วมประกวดนะครับ
ดีดีเลยดีเลย
แล้วก็ไม่ต้องกังวลเลยวันนี้ใครร้องเพลงได้ไม่ได้ไม่เป็นไร
ปั้นเลย
เราดูองค์รวมนะครับรอบพรุ่งนี้มีรอบชุดว่ายน้ำอีก
พี่กบหล่อมากสามีแห่งชาติ
นะครับก็ เป็นรอบที่สำคัญ
สามีแห่งชาติเหรอ
การแสดงออกบนเวทียังไงในรอบชุดว่ายน้ำ
ส่งของขวัญมาได้นะคะ
support หน่อย
นะครับ
ใครส่งของขวัญ่มาเดี๋ยวจะบอกพี่ให้พี่กบมาบอกรักนะคะ
ตางๆก็ คอยดูพรุ่งนี้จะจับตาดูว่า performance ยังไง การ create โชว์ยังไง มุมกล้องต่างๆ เก็บได้ละเอียดไหม จับจังหวะเพลงได้ไหมentertain คนดูยังไง ส่งพลังให้เราเห็นยังไง จะคอยจับตาดูตรงนั้นนะครับ โอเค
พรุ่งนี้จริงๆจะบอกว่าพรุ่งนี้เรามีเดินกัน3ชุดนะครับพี่คิมบอกว่าชุดแรก
พี่กบพี่กบ แฟนคลับบอกว่าพี่กบ
เป็นชุดที่
บอกว่าขอพี่กบร้องหนึ่งเพลง
ร้องหนึ่งเพลง
สุดๆใครเอาอยู่คืออยู่ใครเอาไม่อยู่ก็จะ
ขอของขวัญค่ะ
มองไปเลยว่าโอ้โหตายแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวคืนนี้รู้สึกเขามีชุดมาแล้วก็มีพัดลมมาด้วยลอง จะให้ลองนะครับ พรุ่งนี้เดี๋ยวพี่ปอนก็คงจะบอกในเรื่องทรงผมเพราะว่าพัดลม19ตัวของหนูเนี่ยมันโอ้โหมันจะปลิวหนูทั้งตัวได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเพราะว่าเราอยากจะโชว์ผ้าข้างหลัง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่า
เมื่อกี้ถ่ายมุมนี้ไปแล้ว
ต้องให้น้องลองทำนะครับส่วนชุดที่2ก็จะเป็นชุดบีชธรรมดาสวยๆ เท่ๆนะครับแล้วก็ชุดสุดท้ายก็จะเป็นชุดว่ายน้ำเพราะฉะนั้นทั้ง3ชุดนี้พี่คิมบอกเลยว่าหนูจะต้องสร้าง character ของตัวหนูขึ้นมาเอง
พรุ่งนี้มีครับ อาจจะมีนะครับ เดี๋ยวขอดู
อย่ามองซ้ำซ้ำแล้วมันจะเบื่อ
ใครสักคนไป
แบบออกมาเหมือนกันเลย3แบบเนี่ยมันดูเบื่อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย imagine ตัวเองชุดเขาให้มาสไตล์นี้เล่นแบบนี้ชุดที่2แบบโอ้โหลำลองชิวๆที่ไปชายหาดเท่ๆไป
พรุ่งนี้มีไลฟ์
beach club อะไรเงี้ยเดินสไตล์ไหน
พรุ่งนี้เราไลฟ์ผ่านแกนทีวีนะครับ
ชุดสุดท้ายเซ็กซี่กับชุดว่ายน้ำนะครับเพราะฉะนั้นเราจะทดลองน้อง
1 ทุ่มตรงนะคะทุกคน
ถ้าเกิดว่าทีมงานว่างอาจจะมาไลฟ์ในนี้ด้วย
3ชุด เพราะฉะนั้นเนี่ย เวทียาวนะครับเดินยาวมากเดินสับเพราะฉะนั้นนี่
ถ้าว่างนะ รอแจ้งเตือนกันไว้เลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปลองกัน นะครับเพราะมีเวลาให้หนูซ้อมแล้วก็ ไม่ทราบเพลงได้แจ้งน้องหรือยังใช่ไหมครูยังใช่ไหมฮะยังนะครับเพราะฉะนั้นก็ เมื่อได้เพลงแล้วก็จำเอาไปจำเอาไปนอนฝัน whatever เลยเพื่อจะได้บีบตัวเองจะได้ไม่ผิด นะครับก็เป็นกำลังใจให้จริงๆอยากให้ทุกคนมีความสุข กับอยู่ที่กอง TeamPhuket นะครับแล้วก็ พี่ๆทั้งทีมทั้งหมดทุกคนที่มีส่วนร่วมในเรื่องสร้างน้องขึ้นมาเนี่ยเราทำเต็มที่เพราะฉะนั้นอยากให้น้องทำเต็มที่กับพวกเรานะครับขอบคุณครับพี่กุ๊กครับ
ลาก่อนนะคะทุกคน